เปิดราคาในไทยอย่างเป็นทางการ Avatr สิบเอ็ด รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งไกลสูงสุด หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง กับราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท เปิดราคาออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Avatr สิบเอ็ด ซึ่งเป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่หลายคนเนี่ยรอการเปิดราคามาค่อนข้างนานแล้วนะครับ ตัวรถเนี่ยถูกนำมาวิ่งทดสอบในประเทศไทยมาในระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยทาง changan เนี่ยก็ได้เปิดราคาของ Avatr สิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในประเทศไทยเนี่ยนะครับจะทำตลาด สอง รุ่นย่อยด้วยกัน โดยรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Standard Range เปิดราคามาที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนรุ่น Long Range หรือว่ารุ่นเพิ่มระยะทางเนี่ยเปิดราคามาที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่เป็นเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์นะครับ ความจุสูงสุด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดี่ยว สามร้อยสิบสาม แรงม้า สามารถชาร์จ ดี ซี ได้สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ โดยรายละเอียดตัวรถเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เริ่มจากเรื่องของราคาที่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยให้ความสนใจ จริงๆแล้ว Avatr สิบเอ็ด เนี่ยเปิดราคามา สอง รุ่นย่อย โดยราคาอย่างเป็นทางการที่ทาง changan เปิดมาเนี่ยนะครับในรุ่น Standard เนี่ยจะเปิดมาที่ สองล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งตัวเลขราคาเนี่ยข้าม สอง ล้านบาทตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น ขณะที่รุ่น Long Range เนี่ยนะครับเปิดมาที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ในช่วงแรกสำหรับการเปิดตัวจะมาพร้อมกับราคาพิเศษ สองร้อย คันแรกนะครับ มีส่วนลด หนึ่งแสน บาททำให้ในรุ่น Standard Range เนี่ยนะครับ มีราคาลงมาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ขณะที่รุ่น Long Range เนี่ยจะลดลงมาเหลือที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จากราคาเต็ม สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยรวมมิติตัวรถของ Avatr สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มิติ Dimension ของรถจะมาพร้อมกับความยาวประมาณ สี่จุดแปด เมตร กว้าง หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เมตร สูง หนึ่งจุดหก เมตร ส่วนระยะฐานล้อหรือว่า Wheelbase เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า เมตร ส่วน Ground Clearance เนี่ยนะครับจะสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร เมื่อเทียบพิกัดตัวถังเนี่ยก็จะพบว่า Avatr สิบเอ็ด จะมีความใกล้เคียงกับ Hyptec เอช ที ซึ่งจะมีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเก้า กันยายนที่กำลังจะถึงนี้ รวมไปถึง Tesla Model Y ซึ่งเป็นรุ่นขายดีจาก Tesla ก็มีขนาดตัวถังที่ใกล้เคียงกันครับ ขณะที่ขุมพลังขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกในช่วงต้นตัวรถถูกเปิดตัวทำตลาด สอง รุ่นย่อยก็คือในรุ่น Standard Range จะมาพร้อมกับมอเตอร์ หนึ่ง ตัว พละกำลังเท่ากันที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน หกจุดหก วินาทีในรุ่น Standard Range ความเร็ว Top Speed ทำได้ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยในรุ่น Standard Range จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะใช้แบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ส่วนในรุ่น Long Range จะมาพร้อมกับมอเตอร์พละกำลังเท่ากันที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิดเท่ากันที่ สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่แบบ เอ็น เอ็ม ซี ถูกเพิ่มความจุเป็น หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยเพิ่มระยะทางของรถให้สามารถวิ่งได้ไกลที่ หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ด้วยความจุแบตเตอรี่ที่มากขึ้น บวกน้ำหนักที่มากขึ้น ทำให้อัตราเร่งของรถจาก ศูนย์ถึง ร้อย ทำได้ใน หกจุดเก้า วินาที ขณะที่รุ่น Standard Range จะทำได้ใน หกจุดหก วินาที ความเร็ว Top Speed เท่ากันที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในเรื่องของการรีชาร์จพลังงาน ตัวรถมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมแรงดันไฟ แปดร้อย โวลต์ ทั้งสองรุ่นรองรับการชาร์จไฟ ดี ซี Fast Charge ที่ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ สามารถชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที ส่วนการชาร์จ เอ ซี นั้นจะรองรับสูงสุดที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกหรือว่าฟังก์ชัน วี ทู แอล สูงสุดที่ สามจุดสาม กิโลวัตต์ ในเรื่องของภายในตัวรถจะมาพร้อมกับความพรีเมียมขั้นสุดครับ เบาะนั่งคู่หน้าจะเป็นการปรับไฟฟ้าได้ สิบ ทิศทางนะครับ พร้อมกับ lumbar support สี่ ทิศทาง เบาะเป็นแบบ Zero Gravity หุ้มด้วยหนัง Nappa พร้อมกับเคลือบสารป้องกันแบคทีเรีย ในเรื่องของระบบความบันเทิง หน้าจอกลางจะมาพร้อมกับขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ขณะที่หน้าจอฝั่งผู้โดยสารจะมาพร้อมกับขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบจำลองเสียงเครื่องยนต์ พร้อมกับระบบเพิ่มเสียงอัตโนมัติตามย่านความเร็วของรถ ระบบเสียงของรถมาพร้อมกับลำโพง Meridian รวม ยี่สิบห้า ตำแหน่ง ให้เสียงคุณภาพในระดับพรีเมียมครับ ส่วนด้านระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยก็เรียกได้ว่าจัดเต็มครับ ตัวรถมาพร้อมกับเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สิบสอง ตัวรอบคัน เรดาร์คลื่นสั้นมิลลิเมตร ห้า ตัว กล้องรอบคัน ห้า ตัว ซึ่งจะช่วยให้รถมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่แม่นยำมากขึ้น มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดจากระยะไกล ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติเมื่อเปิดไฟเลี้ยว และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนเป็นต้น สำหรับ Avatr สิบเอ็ด ในรุ่น Standard และรุ่น Long Range นั้นนะครับ จะมีราคาต่างกันอยู่ที่ สองแสน บาท โดยสิ่งที่จะได้ในรุ่น Long Range นั้น จะมีแบตเตอรี่ที่เพิ่มความจุเป็น หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งจะสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นที่ หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้งตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ล้ออัลลอยจะได้ขนาดใหญ่ขึ้นเป็น ยี่สิบสอง นิ้ว คาลิเปอร์เบรกของรถจะมาพร้อมกับเบรก Brembo สีเหลือง และประตูนั้นจะเป็นการเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบอัตโนมัติครับ สำหรับสีตัวถังที่ทำตลาดในประเทศไทยจะมี หก สีตัวถังให้เลือกก็คือ สีขาว Glossy White สีเทา Glossy Grey สีดำ Glossy Black ส่วนในรุ่น Long Range จะได้ สาม สีพิเศษก็คือสีเขียว สีขาวด้าน และสีเทาด้าน ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นจะมีโทนสีให้เลือก สอง โทนสีก็คือ สีดำ Nappa Black และสีแดง Nappa Red เฉพาะในรุ่น Long Range เท่านั้น และนี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นหลังการเปิดตัวของ Avatr สิบเอ็ด รถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี ที่หลายคนให้ความสนใจมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้วยราคาที่เปิดตัวมานั้นก็ไม่ได้เกินความคาดหมายเท่าไหร่นัก เนื่องจาก changan เนี่ยวาง position ของ เอส ยู วี คันนี้อยู่ในระดับพรีเมียม รวมไปถึงสเปคของรถที่ให้มานั้นก็เรียกได้ว่าจัดเต็มในทุกๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบภายใน การออกแบบภายนอก รวมไปถึงเทคโนโลยีของรถที่ให้มา และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง ระหว่างรุ่น Standard Range กับราคา หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท วิ่งได้ไกล ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง และรุ่นเพิ่มระยะทางหรือว่ารุ่น Long Range วิ่งได้ไกล หกร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง กับราคา สองจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท ด้วยราคาดังกล่าวเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วน่าสนใจหรือไม่ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ